ทุกคนตอนนี้เราออกมาจาก Port Campbell กันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่ Otway Fly Treetop Adventure ไปกันเลยค่ะ
ระยะเวลาการเดินทางจาก Port Campbell จนถึง Otway Fly Treetop Adventure จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ Treetop Walk เป็นทางเดินลอยฟ้าที่ยาวและสูงที่สุดในโลกนะคะ มีความยาว 600 เมตร และสูงจากพื้น 30 เมตร ทางเดินนั้นเป็นการเดินทางระยะทาง 1.9 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ วิวข้างทางระหว่างเดินทางก็สวยงามมากเลยนะคะทุกคน
ตอนนี้ก็อยู่ที่ Otway Fly Treetop Adventure เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง จะเดินมาสักประมาณ 500 เมตรนะคะ ก็จะถึงที่ center
เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้แผนที่นะคะ น้ำพร้อม คนพร้อม ไปกันเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะเหมือนกับเป็นต้นเฟิร์นนะคะ ต้นเฟิร์นแต่ว่ามันเป็นต้นใหญ่มากนะคะตรงนี้ ตลอดทางที่เราเดินเลยนะคะ ต้นนี้ใหญ่มากนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ walkway นะคะ ทางเดินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มันเป็นยังไงบ้าง นี่คือทางเดินนะคะ ทางเดินเขาก็จะทำไว้อย่างแน่นหนาเลยทีเดียว แล้วก็มาถึง เราก็เริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้ จะเริ่มไปสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ นี่คือพื้นที่เราเดินไปนะคะเริ่มไปสูงขึ้นสูงขึ้นนี่ค่ะเจอข้างล่างนี่นะคะนี่นะคะ ต้นไม้ที่เราเดินมาเนี่ยเส้นทางการเดิน เหมาะกับใครที่ชอบธรรมชาตินะ ธรรมชาติป่าไม้นะคะ มาถ่ายรูปกันได้ สำหรับคนที่ชอบ adventure ผจญภัยนะใน forest นี่นะคะเราก็มาถึง จุด ชมวิวนะคะ ที่สูง เดี๋ยวเราต้องปีนบันไดขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน ข้างบนนู้นนะคะ นู่นนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน ตัวนี้ขอนั่งก่อนนะคะ เหนื่อยแล้วมันสูงมากเลยนะคะขอบอกสูงจริงๆ ก็คือตอนนี้นะคะตอนนี้เรา มาอยู่ที่เหมือนจะปลายยอดไม้อะค่ะแต่ว่าเขาจะทำเป็นเหมือนกับ เป็นสิ่งก่อสร้างแล้วเราก็เดินวนบันไดขึ้นมาข้างบนแล้วเราสามารถที่จะ อยู่ในระดับเดียวกันกับ ต้นไม้นะคะเดี๋ยว ดูกันนะคะจะให้ดูคือเหมือนกับเรา อยู่ปลายยอดไม้จริงๆนะคะเราอยู่ มันเหมือนกับเราอยู่ปลายยอดไม้ต้นยูคาลิปตัสที่สูงมากๆนะคะแล้วเราก็ มาอยู่ตรงนี้นะ
เป็นไงคะทุกคน อากาศดีวิวสวยใช่ไหมคะ เหมาะกับทั้งสายชิลสายลุยกันเลยนะคะ ใครที่มาเที่ยวแถว Great Ocean Road ห้ามพลาดที่นี่เลยค่ะ
นี่ค่ะเขาก็จะเป็นสิ้นสุด ทางเดินอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็น เนี่ยค่ะต้นไม้ ก็คือเป็น เราอยู่ที่ สูง สูงเท่ายอดไม้เลยนะ มันสูงจริงๆนะคะนี่สูงจริง นะคะ นี่ระหว่างเดินกลับนะคะ ตรงสังเกตตรงพื้นนะเขาจะมีตรงเป็นเหมือนลวดสลิงอะค่ะ ที่บันไดที่เป็นไม้อะค่ะตรงที่เราเหยียบอะค่ะ มันก็เหมือนกับว่าไม่ให้รองเท้าเราลื่นนะคะซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะช่วยแบบเหมือนเป็นความปลอดภัยอะค่ะ
จบทริปกันแล้วนะคะทุกคน ธรรมชาติดีอากาศดีเหนื่อยหน่อยแต่คุ้มนะคะ ใครที่ชอบอะไรชิลๆแต่แอบท้าทายนิดหน่อยต้องมาลองกันเลยนะคะ ถ้าใครดูแล้วชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจไปทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมกันอีกนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ